วันนี้ขอเสนอตอนถวใช้ง่าย เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นขณะจอดรถนะคะ
หมดยัง เช็ดหมดยังตรงจมูกยายอะตรงเนี้ย เนี่ยข้างเนี้ยถาวันยังไม่ได้เช็ดเลยเนี่ย เช็ดดิ ตรงจมูกยายเนี่ย
พฤติกรรมที่ไม่ควรลอกเลียนแบบผู้ปกครองควรให้คำแนะนำนะคะ
เนี่ย แล้วก็ข้างเนี้ย เช็ดให้หน่อย อ่ะ เห็นว่าข้างโน้นอะตรงจมูกอะ อีกข้างหนึ่งอะเห็นยัง แล้วก็ข้างโน้นอ่ะยายหันหน้ามาให้หลานเช็ดหน่อย เออ เห็นยังข้างจมูกลูกข้างข้าง เห็นป่ะ หมดยัง โอเค ปากส้มทั้งคู่เลย